สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผม อินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสวนนะครับ ในปีนี้นะครับ ฝนตกลงมา ในปีนี้ก็ครั้งแรกนะครับที่ น้ำ ท่วมสวนนะครับเป็นครั้งแรกของปีนะครับ แต่ปีที่แล้วก็ท่วมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นก็ไม่ตายนะครับ ในปีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ท่วมนะครับในช่วง ปลายๆนะครับปลายๆเดือนสิงหานะครับ ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็อีกสองวันนะครับก็จะเป็นเดือน กันยานะครับ ฝนตกลงมาก็ประมาณสองวันนะครับ ครับสองสามวันติดต่อกันนะครับ ช่วงสองวันแรกนะครับก็ไม่หนักนะครับแต่ ช่วงหัวค่ำนะครับเมื่อวานนี้ก็ตกลงมาอย่างหนักนะครับ ทำให้น้ำนั้นท่วมสวนนะครับ เป็นครั้งแรกของปีนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่หน่อปลูกใหม่นะครับ ก็น้ำเต็มหลุมเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ท่วมนะครับหรือว่าน้ำไม่ท่วมขังเกิน สองสาม เดือนขึ้นไปนะครับน่าจะไม่ตายนะครับ สำหรับหน่อที่ปลูกใหม่นะครับ สำหรับหน่อที่ปลูกใหม่ก็มีปัญหานะครับเพราะว่าระบบรากนะครับ ระบบราก ก็ยัง ออกมาไม่เยอะนะครับแล้วก็ยังอ่อนอยู่นะครับรากออกมาใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง รากเน่าได้นะครับถ้าท่วมเป็นเวลานานๆนะครับ ครับ ดินดินนุ่มมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ เหยียบลงไปนุ่มนะครับ นี่ก็ เป็นต้นที่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนนะครับ ครับแต่ปลูกลงดินเป็นปีแรกนะครับก็ โตช้าหน่อยนะครับอายุ ต้นก็สองปีเศษแล้วนะครับแต่ ก็ยังไม่โตนะครับเท่ากับ ระยะเวลานะครับท่านผู้ชมนะครับ พอมีปัญหาเรื่องระบบรากนะครับเน่าเป็นบางส่วนนะครับในช่วง หน้าฝนนะครับใน สองปีเศษที่ผ่านมานะครับ ทำให้ รากเน่าเป็นบางส่วนนะครับทำให้หยุดชะงักนะครับในช่วงแรกนะครับนี่ก็ เริ่มดีขึ้นนะครับนะครับ เริ่มดีขึ้นใบอ่อนออกมาเยอะขึ้นนะครับสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นปัญหาทุกปีนะครับถ้า สวนไหนนะครับ เป็นที่ราบลุ่มนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ คือพื้นที่มันต่ำนะครับต่ำ ครับ เป็นหลุมแบบนี้นะครับก็จะท่วมนะครับ ก็บางต้นนะครับสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ เรื่องน้ำท่วมเท่าไหร่นะครับ นะครับ แต่ปัญหานะครับถ้าช่วง ใกล้เก็บเกี่ยวหรือว่าเก็บเกี่ยวยังไม่หมดนะครับ ก็จะมีลูกร่วงเยอะๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นะครับร่วงเยอะแบบนี้นะครับ พอเก็บเกี่ยวก็ยังไม่หมดนะครับในปีนี้นะครับ ปีนี้ก็ได้ทานถึงเดือนกันยานะครับ อ่ายังนี้ดีอยู่นะครับลูกไม่เน่านะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับไม่เน่านะครับ ก็เสียดายนะครับลูกร่วงแล้วก็ต้องเก็บนะครับ ล้างก็เข้าตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะครับสำหรับลูก ร่วงนะครับ ส่วนใหญ่ลูกร่วงนะครับก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะครับถ้าสมมติ นำไปขายนะครับ ครับไม่เสียนะครับลูกร่วงนะครับไม่เน่านะครับ นะครับ นะครับเมื่อฝนตกนะครับความชื้นสูงนะครับ ขั้วนะครับเริ่มไม่เหนียวนะครับ ถือว่าลูก เริ่มแก่จัดนะครับก็จะทำให้ ร่วงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็นำไปล้างนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกร่วงนะจะเน่านะครับคุณผู้ชมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะดีนะครับ ไม่เน่าเสียนะครับนำไป ทานได้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเศษ หญ้าแห้งนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ ติดตัวมันไปล้างก็สะอาดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับนำไปทานนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดลงฉีดยาอะไรนะครับส่วนผมนะครับ ยาฆ่าแมลงนะครับปลอดสารพิษไม่ไม่ไม่ฉีดนะครับสำหรับ สวนของผมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับบางจันก็ ยังไม่ถึงวันเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่าออกช้านะครับ น่าจะประมาณ กลางเดือนหน้านะครับน่าจะหมดนะครับสำหรับปีนี้ถือว่าได้กินนานนะครับ อินทผลัมในปีนี้นะครับได้กินนานกว่า หลายปีที่ผ่านมานะครับ ปกติเดือนสิงหานี่กลางๆก็หมดแล้วนะครับปีนี้ ก็ยังเหลือนะครับนี่ครับ เหลือนะครับ ฝนตกนะครับทุกทุกวันนะครับช่วงนี้ก็ทำให้ ความชื้นในอากาศนั้นสูงนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องลูกนะครับ ครับลูก ร่วงนะครับ เพราะว่าขั้ว มีความชื้นสูงนะครับ ประกอบกับลูกแก่จัดนะครับก็จะทำให้ลูกร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ควรเก็บนะครับ ไปล้างแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ หรือเอาไปขายได้หรือว่าเอาไปแจกจ่ายให้ท่านที่ รู้จักกันนะครับหรือว่าข้างบ้านทานได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ลูกร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับเก็บนะครับ เก็บนำไปล้าง นะครับ ลูกร่วงไม่ใช่ว่าลูกเน่านะครับท่านผู้ชมนะครับขั้วไม่เหนียวนะครับหลุดนะครับ อาจจะลูกแก่จัดนะครับหรือว่า โดนความชื้นนะครับก็จะร่วงเร็วกว่าปกตินะครับ สำหรับในช่วงหน้าฝนนะครับ ที่ยัง เก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับ